มาแล้วจ้ะทุกคน หน่อไม้ลวกจ้า ออกแล้ว เบิ่งในแกงแซ่บบ่ อ่อนๆ ซะล่ะ นี่ เพิ่นเพิ่งเอาลงมาเมื่อกี้พี่น้อง นี่ข้อยสิไปหาแล้วบัดนี้ หน่อไม้ออกแล้ว เบิ่ง หน่อนางดินขาวๆ จั่งซี้มันแกงแซ่บเด้ อวบๆ อ่อนๆ เบิ่งแหน่ อู้ แต่อ่อนซ้อนให้พี่น้อง ไปไปไป เราต้องไป แต่หน่องาม หน่อยาวๆ เพิ่นเอาไปแล้วพี่น้อง เอาแต่หน่อสั้นๆ จั่งซี้ไว้ อู้ อ่อนซ้อนมากจ้ะทุกคน เป็นตาแกงแซ่บเนาะ หน่อนางดิน เพิ่นเอิ้นหน่อนางดิน อันนี้หน่อฮวกเด้ สังเกตจั่งใดหน่อฮวกนี่ ลายๆ แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีความหอม หน่อฮวกกับหน่อไร่นี่ ข้อยมักหน่อฮวกหลายกว่า เพราะว่าหน่อไร่เพิ่นสิแข็งกว่าหน่อฮวก หม่องกินน้อยกว่าหน่อฮวก หน่อไม้ลวกนะจ๊ะทุกคน มึง หน่ออ่อนๆ ขาวๆ มึง อวบๆ จั่งซี้ นี่ อันนี้หน่อนางดินอยู่ เด้อ ทุกคน เป็นตาแกงแซ่บมากเลยอะ แกงใหม่ๆ หอมๆ เบิ่งดู หน่อใหญ่ๆ โอ้ย ไปกันเด้อพี่น้อง ก็ไปหากันเด้อ เจอกันเพื่อนๆ จ้ะ